สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ผู้หญิงอีกคนที่เบิร์ดรักมากๆล่าสุดในโลกออนไลน์ได้เผยภาพผู้หญิงอีกคนที่เบิร์ดแฟนแตงโมรักมากที่สุดนั่นก็คือคุณย่านั่นเองโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าบุคคลที่เบิร์ดรักที่สุดอีกคนคือคุณย่าภาพวันนี้ได้เจอกันหลังจากที่หลานกลับมาบ้านด้วยความโศกเศร้าครอบครัวเราพร้อมเป็นกำลังใจให้หลานเข้มแข็งลุกขึ้นมาและทำตามสิ่งที่แตงโมอยากเห็นให้เป็นความจริงชีวิตต้องก้าวเดินต่อไปเก็บความทรงจำดีๆไว้คุณย่าและอาเป็นกำลังใจให้เสมอ แฮชแท็กโพสต์จากคุณอาเบิร์ด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า อ่านแล้วซึ้งเห็นภาพเบิร์ดร้องไห้เลยเห็นใจมากๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก วอซีเออร์ News ขอบคุณครับ